ทุกวันนี้ครับลูกค้าไม่ได้เลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งครับเพราะว่าสินค้าดีหรือว่าบริการดีเยี่ยมอีกต่อไปครับแต่เขาเลือกแบรนด์ครับที่ไว้ใจได้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเขาจะไม่รั่วไหลครับเพราะว่าตั้งแต่มีพรบการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA ครับทุกธุรกิจครับต้องจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าครับอย่างปลอดภัยครับและก็โปร่งใสครับปีที่แล้วครับเกิดคดีเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมากกว่า 20,000 คดีครับรวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมากมากกว่าหมื่นล้านบาทนะครับและธุรกิจที่เสี่ยงที่สุดครับคือ 3 กลุ่มด้วยกันครับได้แก่การเงินครับการลงทุนครับแล้วก็ธุรกิจในการค้าปลีกครับเพราะฉะนั้นครับธุรกิจที่อยากป้องกันตัวเนี่ยต้องมี 3 มาตรการหลักดังต่อไปนี้ครับ Organization ครับก็คือมาตรการเชิงองค์กรครับอย่างเช่นนโยบายต่างๆเอกสารทางกฎหมายต่างๆครับต้องมีให้พร้อม 2 ครับ Technical ครับหรือว่ามาตรการเชิงเทคนิคครับระบบ IT ระบบ Framework ระบบ Firewall ต่างๆในหลังบ้านต้องมีความชัดเจนและแข็งแรงครับและ 3 ครับ Physical ครับต้องมีการเก็บเอกสารในที่ปลอดภัยไว้ตลอดเวลาครับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับไม่ใช่ภาระครับแต่ณปัจจุบันมันจะเป็นการลงทุนครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเพราะว่าแบรนด์ที่ปกป้องข้อมูลลูกค้าได้ดีครับคือแบรนด์ที่ลูกค้ารักแล้วก็เลือกเสมอครับถ้าชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ครับติดตามไว้ได้เลยครับที่ T-Rex Platform ครับ